ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันต้องใช้เวลาหาละแป๊บหนึ่งอ่ะ
ฟูฟูเดอะด็อกไปดูหนังอย่ายืนเคารพนะ
จำชื่อช่องเขาไม่ได้อ่ะ รอก่อนแล้วกันนะ
ขอบคุณฟูฟูเดอะด็อกนะครับสำหรับยี่สิบบาท
อิกุไม่ใช่ไม่ใช่ช่องนี้แน่นอน
ผมไม่เคยยืนเคารพนะ
ช่องนี้กูไม่ได้ฟอลเลยซ้ำปะ
ผมนั่งไขว่ห้างนะมาไง เข้าสู่สถานะหมอลำนะตอนเนี้ย
ไอ้เจ๊สเต็ปโปลิกดิ
มันอยู่ไหนอ่ะ
มาเหรอ
มันอยู่ไหน
ไปปลดไปปลด
ไหน
อาจารย์
ไปปลดไปปลดข้างหน้าเลย
อยู่ไหน
ปลดแล้วปลดแล้วไปไปผมปลดได้แล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเชี่ย
นี่ไงเจอไอ้เหี้ยเจอนักปั่นไฟด้วย
อยู่ข้างหน้า
ไล่กู
ไอ้ที่นี่ก็
ลากไป
แป๊บนึง
ดู
ลากไปลากไปลากไป
นะเดี๋ยวฉีกให้เดี๋ยวฉีกให้ สเต็ปงกไหม
โกสเฟสว่ะ
ไม่งกกูพับเลย
กระทืบไม้นะ
ไล่ใครอ่ะ
กู
วันนี้ผมไปดูหนัง แล้วคน แล้วยืนคนเดียวโอ้โห มึงยืนคนเดียวเลยเหรอ
ใจเย็นน้อง
ทำไมมึงเข้าเมืองตาหลิวมึงไม่หลิวตาตาม
มันใหญ่นะ
ตาตาม
เข้าเมืองตาหลิวไม่หลิวเต้าหัว
อุ้ยโอ้โหไม่โดนตันได้ไงวะโอ้ยโอ้โหแย่แล้ววะ
เฮ้ยจานเจพับไม้แล้วยกไม้ขึ้นมาโถมันทำทำ
เอ้าก็พับไม้แล้วก็ยกเองได้
ทำไปเพื่ออะไร
พับเองได้ก็ยกเองได้
พับไปได้พับใส่ killer แล้วก็ยกเลยตอนนั้นดีต่อหน้า
โอ้โห ไม่เป็นไรผมพับเองได้ผมยกเองได้
ใจเย็นน้อง
อะไรนั่นบายันเทคอ่ะ
มาหยันเทค กูยืนเชียร์เบนซ์ก่อน
ตบมือด้วยเดี๋ยวตบมือด้วย
อ่าดักไม้นะดักไม้นะ เอาว่ะเอาว่ะเบนซ์จุกตึงๆว่ะ เอา เอาเฮียกูยืนเชียร์ไม่ได้เลยกลับไปแล้วเบนซ์กลับไปแล้ว ไอ้เบนซ์กูรอ support อยู่รอ support อยู่
เจรอบล็อกกูหน่อย
ไม่บล็อกไม่บล็อกรอ support อย่างเดียว ไอ้เบนซ์ดักหน้า อ่าทืบไม้นะทืบไม้นะทืบไม้นะ อีโก้มันหนาว่ะ กูปั่นไฟเครื่องใกล้ๆเลยเบนซ์เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เล่นไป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  เฮ้ยผมมีปั่นเครื่องเสร็จแล้วเครื่องล็อก
โอ้โหแสดงว่าเครื่องก็จะแตะ แล้วล็อกเลยแสดงว่าจานเจไม่ได้ปั่นไฟแน่เบส
ปั่นปั่นไปเยอะอยู่
ใช้ไม้เยอะแล้วนะเว้ยทีมกูบอกแค่นี้แหละใครจุกต่อกูเตรียมตัวเลย
มึงหลงหลงหลงไอ้เบนหลงหลงหลงหามึงไม่เจอหลง
อะไร อะไร มึงจ่าย
มาเคโอล่า
มาแคลล่า
แขวน
ตอนไหนจานจะเลิกโยนเกมไม่เคยโยนนะ
ครบครบ
ไปซ้ายล่างนะ
สองคนเหรอ
ใช่เหรอ
ไป
ไปไหนไม่รู้เว้ย
ดูดนะพี่เอกมันดูดนะ
เนี่ยกลับมาแล้ว เฮ้ย
มันดูดนะ
เฮ้ยมันซ้ำเซย่า
มัน เฮ้ย
นั่นแหละ
ส่งงานไม่เฮ็ดเหรอ
ซ้ายล่างกี่เบอร์ละ
พี่ไปสองทีแล้วนะ
มาละมา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปสี่แล้วนะ
ล่างกลางเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จ๊ะ
มาละปั่นล่างกลาง
ร่างกลางร่างกลางนะ
เอเจที่เจไม่รีบปั่นไฟพี่เอกจุกอยู่
โอ้กูจะมายกไม้ทำไม killer ต้องทำอย่างนี้อ่ะ
เรียบร้อย
ทำอะไรอ่ะฮัลโหลอันนั้นคืออะไรอ่ะ
รอแป๊บนึงไม่จะดูว่าใคร donate มา ไม่ที่กูโดนแขวนเพราะมันเป็นการถ่วงเวลาไงถ่วงเวลาให้พี่เอกได้เล่น
หลุดไปถึง
ขอบคุณฟูฟูเดอะด็อกอีกยี่สิบบาทนะครับผม
เดี๋ยวให้
ฟูฟูเดอะด็อกเลยเหรอ
ส่งงานบอมมี
ประตูอยู่
จานจาน
เอาเอาอ่านแชทอยู่ส่งงานบอมมีทรงสี่บอยุทธอ่ะ ไปแล้ว
ทำไมมึงถึงเป็นคนอย่างนั้นวะเจ
แล้วพี่เอกอะ
กูอ่านแชท
ตู้อยู่ไหนเตย่า
ส่งงานบอมมี
ไม่รู้อะ
เสร็จแล้วซาร่าเสร็จแล้ว เปิดเลยเปล่า
พี่เอกมาได้ป่ะ
เดี๋ยวก่อน
แล้วเชื่ออะไรนะไอ้ฟูฟูเดอะด็อกมึงได้สรรหาคำคมมาจากไหนวะ
<laughs> Google เนี่ย
ส่งงานบะหมี่ทรงสี่บยุทธนะ
เดี๋ยวรอมองให้รอมองให้
<laughs> อย่างเหี้ย
<laughs> ชอบเหรอเจ
ไอ้เปิร์กนี่มันมองไม้อยู่แล้วนะเว้ยเบนมันมองไม้ทั่ว map เลยที่ไอ้ไม้ที่ล้มอยู่อะ
มึงชอบเหรอเจ
ชอบมากๆเราเรามาเริ่มนับดีกว่าว่าพี่เอกจะวนกี่รอบอ่ะอันนี้เริ่มหนึ่ง
คือกูกู
โอ้โ
นะอันนี้หนึ่ง
บอกนะ
หผมเล่นมาตั้งแต่อาจารย์โดนก่อนอาจารย์โดนแขวนอีกนะ
อันหนึ่งรอบอันหนึ่งรอบ ไม่ผมเพิ่งเห็นไงผมเพิ่งเห็นไงผมผมจะมองสิ่งที่ผมเห็น
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วกูออกไง
อ่าโอเค ดักหน้านะอุ้ย
แล้วผมออกไงก่อน
นี่อันนี้
กูไปหา
อันนี้ถือว่าวนไปหนึ่งรอบนะ
เอาไอ้เหี้ยบูนก็หายอะโหลเรียบร้อย
อันนี้สองรอบอันนี้สองรอบละอันนี้สองรอบละ
กูจะไปหาเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาซัดกำแพงแล้วว่ะน้อยใจแล้วว่ะวิ่ง
แป๊บนึงนะขอหาช่องก่อน
เจะมาฮิวผมหน่อย
ตามไม่ทัน
เฮียมันคือช่องไหนวะ
เฮ้ยแล้วกูจะออกยังไงอีกประตูอยู่ไหนอะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนจะเจะมาฮิวผมตรง
เฮ้ยเราออก ตรงบูนเหรอ
ฮิวหน่อยตรงเนินอะ
อ๋อโอเคเอาแล้วเบนรีบออกจังอ่ะ
เอ้า
ผมไม่พอเพียงนะ จุกบนเนียน
มันบอกว่าอะไรวะ
โอ้เพิงนี้ไปไม่ได้เล่นเลยว่ะ
บอกมันบอกว่า
มันบอกว่ามันไม่ enjoy the game <laughs>
เออ มันบอกว่ามันมันเล่นไม่
มึงไอเอนจอยมันต้องเล่นตัวอื่น
เออมึงต้องเล่นตัวอื่น
สนุกอ่ะมันเล่นไม่สนุกเลยพี่
ไม่ได้ไม่ไอ้เหี้ยอย่างน้อยอย่างน้อยต้องไม่ใช่ตัวเดินดินอ่ะไม่ต้องเป็น Nurse แต่ไม่ใช่ตัวเดินดินอ่ะ
เราไม่เล่นตัวอื่นอ่ะ
อะไรวะไล่จานเจเมื่อกี้ต้องไล่บอก
ไล่คอเด็ดอ่ะบอกเขาไล่คอเด็ดเสีย
ไล่เออ
แต่ผมเล่น Ghostface ผมฆ่าพี่เอกได้อยู่นะ
ไล่ เมื่อบอกว่าไล่คอเด็ดนะ
ไล่คอเด็ดเหรอ
โค้ดเฟซจานเจ
ไปละ
พี่ทำคอนเทนต์อ่ะประตูมีไม่ออกแล้วหาหลุมด้วย
Hi Hi Angle King
ไม่อะ
วัดใจเลยเนี่ย end game เนี่ยวัดใจ
ไม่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 
Can you speak English? Yes.
ดีแล้ว กล่องเปิดได้กล่องผมกะแล้วเดี๋ยวตียาลงแม่ง
A little bit. <laughs> อันนี้อุ้มแมวมายืนมอง
เปิดนอก meta
แบบนี้ไม่ค่อยใช่แนวเท่าไหร่ครับ
รอบที่แปด
ไม่ใช่แนวเท่าไหร่
ถ้าไม่มีไม้จานเจกับพี่เอกใครเก่งกว่ากัน
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบแนวไม่ค่อยไม่ใช่ชอบแนวเนี้ย
ผมว่า
ไอ้สัส
จานเจเก่งกว่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเขาบอกว่าเออเขาบอกว่าเขาไอ้ไอ้คนที่เล่น Ghostface มาช่องกูเขาบอกว่าเขาชักปลั๊กเขาบอกว่าเขาเขาบอกว่าเขาเป็น Ghostface ที่เราไปแกล้งเขาอะ อืมแล้วเขาก็บอกว่าเขาต้องรอหกชั่วโมงเพราะว่าเขาโดนเขาชักปลั๊กแล้วเขาบอกขอบคุณ
โห ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ชักปลั๊กมาหลายตานะ
แล้วเกี่ยวอะไร เกี่ยวอะไรคือหกชั่วโมงอ่ะ
<laughs> ก็ได้ชักชักมาหลายเกมแล้ว
ไม่คือมึงชักปลั๊ก คือมึงชักมาหลายเกมแล้วไงหกชั่วโมงอ่ะ
ไอ้เรื่องพิมพ์บอกมาดิว่าแล้วมึงจะชักปลั๊กทำไมอ่ะฮัลโหล
มึงเข้าใจไหมมันชอบชักอ่ะ
Yeah then stop ดี ซี Anchor King
มาร์ตี้มาไหมไม่มาครับผม อยากดูบานยันเทคโนโลยี
You can learn my uh
ได้เลยเบนซ์ได้เลยก๊อฟ
my killer.
เมื่อกี้กูก็โชว์ไปแล้วว่าบายันเทคเวอร์ชันอัปเกรดนะแต่คราวนี้กูจะอัปเกรดให้มัน
Okay. My
advance ไปอีก
uh in this game my main is not survivor, it's killer.
ระดับ หนึ่งนะ แต่ไม่รู้ว่า killer จะไล่หรือเปล่า
ไอ้แค่นี่มันมึงดูมันดิมัน
If you if you D C you you have to wait six hours.
จานเจท่อง
That's why
เซตย่อสูตรพอสี่หมว
I don't need
ท่องไม่ เป็นอ่ะ
anyone to teach me.
ภาษา
Yeah. มันบอกว่ากูไม่ต้องสอนป่ะแต่ยามึงบอกมันดิว่าก็นี่ไงมึงถึงเป็นแบบเนี้ยอืมมึงไม่รับการมึงไม่มึงแบบว่ามันแบบว่ามึงไม่รับการสั่งสอนจากคนอื่นนะ
ผมวลินทร์
ไอ้เบนซ์ไอ้ไอ้เบนซ์คนข้างหลังมันเล่นอะไรกันอยู่วะเล่นฮอนเหรอ
บอกว่าไอ้แค่อายุไม่เกี่ยวฮัลโหลอายุ
แต่เดียวกับกูเปล่าตาเด็ด
อายุอายุเยอะต้องเล่นเกมเก่งเหรอไม่เห็นเกี่ยวเลยฮัลโหลเออ
อายุไม่เกี่ยวสายเดี่ยวไม่ต้องจำไว้
ไม่บอกว่ามันมันมันโมโหอ่ะเสียมึงบอกว่าไอ้เหี้ยมึงสาม
เดี๋ยวย่าทัก
มึงบอกมาดิไอ้เหี้ยเสียบอกมาดิมึงสามสิบแปดแล้วมึงยังมึงยังควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เลยฮัลโหล
เออแต่ย่าก็ท้ามันต่อยดิ
จานผิดหลอดเหรอ ไม่ได้ผิดหลอด
บอกว่า
มันได้แขวนใครวะอ๋อได้แขวนเซีย
เจด้วย
<laughs> อ๋อจันเจด้วยเหรอ
ไม่กูวิ่งไปวิ่งไปช่วยพี่เอกไงจังหวะนั้นอ่ะก็เลย
ไม่ได้ช่วยโดนเขาหลอกไฟ
ช่วยช่วย
อ่าเจจานจานจานเตรียมตัวเลยนะจานเตรียมตัวเลย
มันทักข้อข้อความมาแบบว่า
ผมเองผมเอง
มัน มัน
สแต็กสแต็กจะหาย
อะไรแล้วกูต้องขอเออมันบอกให้เราขอโทษเหรอขอโทษเรื่องอะไรฮัลโหล
stack ไม่หาย stack ไม่หายสไตล์ไม่แหก
มันทักข้อความมาหากูแบบว่าส่วนตัวแบบว่ามึงมึงเรียกกูขี้แพ้เหรอ
ตัวตลกแต่
แบบว่า
เอาละ
ไม่ตลอดนะครับน้องๆ
เอาแล้วเซย่าแล้วเซย่าไปไปไปรับเพื่อนมันเหรอ
ไม่ได้รับไม่มันทัก
บายันเทคเวอร์ชันอัปเกรด
ว่าในในทวิตนะพี่เอกมันส่งข้อความมา
ไง
ไอไอเจ
เจอบายันเทคเวอร์ชันอัปเกรดกูเข้าไปงงงงทั้งวงการ
ไอเจไอเจมึงอ่านข้อความกูก่อนดิอ่านข้อความกูดิ
อ่านข้อความตรงไหน
ที่มันพิมพ์อ่ะ มันพิมพ์มันพิมพ์ในช่องกูมึงอ่านดิ
แป๊บนึงกูจะตาย
เร็วเจมึงอ่านข้อความที่มันพิมพ์ที่มันพิมพ์ในช่องกูดิเร็ว
แป๊บนึงกูจะตาย โอ้โหเฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่าแบบไอไอออร่านี้มันแบบมันขนาดนี้เลยเหรอวะ
เบนไม่ช่วยเลยเบน
ไม่เฝ้านะไม่เฝ้านะ
ตัวอะไรวะเนี่ยนี่ตัวอะไรอ่ะเจอตัวอะไรอ่ะ
ตัวตลกตัวตลก
ตัวตลกแต่ไม่ตลอด
มึงวิ่งไปมึงวิ่งจะไปเจอมันหน้าตรงนั้นอะ
ไม่ตลอดด้วย วิ่งสวนไงใช่เจ
อย่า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 
เจพร้อมยัง
ช้ากระตุกกระตุกกระตุกพร้อมแล้ว
เออจานเจจานเจดูไอ้โทสมากไปเนี่ยเอา perk นี้มาใช้แล้ว
เฮียดูดิมันร้อนจัดเลยไอ้สัตว์
perk มันดีอยู่ perk มันดีอยู่ไอ้เบส
ตัวใครตัวมันเจ
ตัวใครตัวมันตัวฉันและตัวเธอ
แล้วมันไล่กูไง
ก็มึงก็ต้องเล่นไปไง
กูจ่ายนะกูบอกก่อนว่ากูจ่าย
จ่ายแบบไม่ติดไม่กักหนึ่งเครื่องนะแพทนี้หนึ่งเครื่องก็น้ำลายยืดแล้วนะน้องๆนะไม่ต้องไปจูห้าเครื่องนะ
เสียยาเสียยาในบ้านเสียยาในบ้าน
ผมกำลังปั่นอยู่ตรงจุดเกิด
อุ้ยพี่พี่เอกมันร้อนจัดเลย
ร้อนจัดเลยเหรอ
ใช่ไอ้คนเพชรอะด่ายับเลยแบบว่าใส่นัวเลยอะ
มันอยาก rematch เหรอมาดิ
ไม่ไม่มันไม่อยาก rematch มันเข้าเข้ามาด่า
Move Ghostface
<laughs> เอออันนี้อันนี้เจอันนี้
Listen me.
You hear that's why that's why come from a YouTuber three million subscriber
เฮ้ยมา
you know
Yeah, yeah, yeah. You can come my channel now.
yeah M A S E R Master you know
Yeah. Yes. Come on, come on, come on. ปาร์ตี้นรกเซตปัจจุบันมีใครบ้างล่ะครับ มีอาณาครับผม มีโนเทล
ใช่ท็อปสัน
อนาโตวิด
มีท็อปสันด้วยครับผม
แล้วก็มีมิราเคิลแคดดี้
Yeah, yeah, yeah ครบเลย
ไอเบนซ์มา
แต่มิราเคิลมันชอบเอาไฮยาเตะไปยืนกลางเดี๋ยวกูไม่ค่อยชอบเลย
แล้วมันเอากูไง
มึงก็เล่นน่ะ
เฮ้ยกูแย่ว่ะทีมมาไหนขอที อ้าวไปไหนไม่มีใครเลยฮัลโหล
มึงฉีกแบบนั้นทำที่อะไร
กูปั่นไฟคนเดียวชิวๆเครื่องเนี่ย
เฮ้ยเครื่องเสร็จเครื่องเสร็จขอทีเครื่องเสร็จเครื่องเสร็จเดี๋ยวนี้
โอ้ยเหี้ยกูจะตาย
เดี๋ยวนี้เจ
กูเจ็บ ไม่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 
เจเครื่องเสร็จขอทีเจ
นี่มานี่
มึงโดนแขวน
มา
อยู่
ไหมวะ
มากูมากูมา
ไหนอะ
ไอ้เบนซ์
กูมากูมา
เดี๋ยวกูวนไปเสียเดี๋ยวกูวนไปอ่ะมาตีมึงมาตีมึง
กูมาเออมาเอากูมาเอากู
กูเจ็บอยู่ไอ้ใบป๊อป
สวยเสียสวยสวยมะนาวมึงเสีย
โอ้ก็มึง
เสียมันไม่มีไม้แล้วตรงนั้นน่ะเสียเฮ้ยมันเขย่าขวด
มึงกะจะไม่โดนแขวนเลย
เอามึงต่อ
เอามันกลับมาเอากูมันกลับมาเอากู
ขยับขวดนมนะ
ไอ้เคตัวนี้มันเสริมพลังความวิ่งวิ่งไวว่ะ
ฮิวชิวๆฮิวชิวๆตามสไตล์คนคูล
กูจ่ายแล้วกูพับ
อะไรอะลูฟี่ลูเฟอร์อะไรผมไม่ดูนะการ์ตูนเรื่องเนี้ยแต่ผมมันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้
ขวาบนเลยเทย่ามีเครื่องไปปั่น
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันปั๊มแต้มไม่ได้แล้วเหรอไอ้เบนซ์ทำไมแต้มไม่ขึ้นวะ
ได้แต่มันต้องเอา perk อะไรมานะเทย่า
แต้มผมไม่ขึ้นอ่ะ
อะไรนะอะไรนะพี่เอก
ไอ้ปั๊มแต้มอ่ะมันต้องเอา
กำลัง
ปั๊มแต้มไม่ขึ้น
อะไรนะอ๋อมันต้องเอามือถือ หรือว่าตายอากมา
โอ้โห
เฮ้ยกูจ่ายนะบ้านฟ้ากูจ่ายนะ
จ่ายไปจ่ายไปอย่าไปกัก
เอ้ยเกวียงไม่จ่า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 ย
จ่ายไปจ่ายไปจ่ายไป ยอนเอาไปป่าผมว่ายอนเอาไปป่าก็ได้นะ มันโหดอยู่นะยอนอะ damage มันแรงไง ก้าวข้ามความเจ็บปวดราวหนึ่ง
มันร้อน ไอ้เสียมันร้อนจัดเลยมึงว่าไง
ร้อนจัดเลยปล่อยมัน
ยังพิมพ์อยู่อีกเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่
มันด่าประเทศเรายับเลยด่าประเทศไทยยับเลย
ยัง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 ไงหนุ่ม
ใช่เหรอ
ด่าประเทศด่าเยอะแยะโอ้โห
Easy Noob กดเฟส
กูฉีกยาวๆเหมือนดมกาวแล้วไม่ผ่อน
ดีเลยช่วงนี้คลิปกำลังจะหมดด้วยสวย
คือที่อะไรวะ
ได้ลงสองเกมเลยเกมที่แล้วกับเกมนี้เกมนี้ให้ดูช่องแชท
ปล่อยจะได้แบบว่า
ไอ้เบนซ์ให้กูเปิดก่อนเบนซ์เบนซ์เบนซ์ให้กูเปิดก่อนเบนซ์เดี๋ยวกูเอาของให้
ซูเปอร์พีเพิลยาวๆเลยใช่ปะ สบายแล้วใช่ปะ
เปิดอะไรวะ
ไอ้เบนซ์ให้กูเปิดเปิดกล่องกูมี
สบายแล้วใช่ปะ
อ๋อไปดิไปดิไปดิ
เพชร
โอ้ไม่รู้ว่ามันดักทางเนี้ย
โอ้ยเจคนอื่นเขาไม่ลงไม่ล้มเลยนะเจ
ไม่งั้นวิ่ง ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มกูให้คอนเทนต์มัน
ของพยาบาลเหลืองจริง
โล่งๆพี่เอกโล่งๆนี่ใครวะ
เร็วๆพี่กูยื้อ
ไอเบนซ์
ไอเบน
ให้อยู่
ไอเบนซ์
ไอเบนโล่งๆ
เออก็เนี่ยกูยื้ออยู่เนี่ยมึงคานโล่งๆดิ
โล่งๆโล่งๆมากๆเนี่ยโล่งโคตรเลย
เฮ้ยระวังโดน basement นะ
อ่ะน่ามีปาดมีปาดกูด้วย นี่ไงพี่เอกรออยู่ basement แล้วเนี่ยพี่เอกรอถอนเสา basement เลย
ไม่มี save base ไม่มี save base ตรงนี้มีเสาสองสาม basement คุยอะไรสัตว์
ทำไม ทำไมไม่เห็นออร่าเฉยอะเขาทำอะไรอ่ะ
พี่เอกอยู่ basement แล้ว พี่เอกรอถอนเสา basement
สอนดิ เอ้า
ไม่มีไม่มีใครมีถอนเสา
เอาไอ้เหี้ยแล้วมึงพูดทำคุยอะไรเจฮัลโหลแขวนระเบิด
เฮ้ย
พี่เอกอยู่ basement
ทำไมเห็นออร่ามันเฉย
เปิดไอ้นี่ไงฟงสาคณาญาติไง
เห็นออร่ามันไง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
วงศาคณาญาติ
มันมันมี perk อะไรที่แบบว่าเห็นออร่า
นี่ไงวงศาคณาญาตินี่ไง
ไอ้ perk มาทำงานอะ
อาจารย์
มันมันจะอยู่ใกล้ๆฮุกอะเราจะเห็นออร่ามัน
มัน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 เฝ้าเครื่อง
เอ้ยเฝ้าเครื่องเฝ้าเครื่อง
เฮ้ยมันยังอยู่เหรอวะ
มันยังอยู่ปะวะ มันคนประเทศไหนวะ Where you from bro
เออแบบว่าไม่รู้อะมันมัน อังกฤษมันก็ดีนะแบบว่า
บักแล้ว
มัน grammar มันก็ดีนะดูดูดูรู้อะ ออสเตรเลียเปล่า
แจมพูดเกินปุยมุ้ยเกินปุยมุ้ย
เบนอย่าวนเยอะเครื่องปั่นอยู่
เอกเล่นสายถอนเสาเหรอ
กูฉีกกูฉีกกูฉีกกลับไปเครื่องเหรอ
ไม่ได้เล่น
ไม่ไล่กู
ตั้งเครื่องใหม่ชิวๆ
เครื่องนี้เสร็จเครื่องนี้เสร็จ
กล้าบุญ แต่ยัง
โนวันชิวๆ
เฮ้ยใจเย็นเนาะ
ไอ้เบนซ์อยู่ไหนอะ
บ้านฟ้า
บ้านเล็กเหรอ เนี่ยเปิดไม่ได้เนี่ยไอ้เบนซ์ เปิดเลยพี่เอกเปิดเลย
เฮ้ยช่องแชทบุกอ๋อไฟเลยอะตอนเนี้ย
ยก
<laughs>
ยกหน้าที่อันทรงเกียรติให้เลยพี่เอก
มาบ้านฟ้าดิกูดักความให้
เบนกดไปหมดเหรอ
ใช่
มึงวิ่งตรงมาเลยก็ได้นะประตูวนอีกรอบนึงแล้ววิ่งตรงมาจานเจระวังให้มึงอยู่วนอีกรอบนึงแล้ววิ่งตรงมาเลย
ได้เลย
เราบล็อกเราบล็อกอ่าเปลี่ยนเป้าหมายแบบฉับพลัน
มันไปประตู กูฮิวเตียงอยู่
ว้ายเจ้ากู fake แท็กซี่ fake hotel public agent
จริงเหรอ
เบน
เทคตุกตุกอะรู้จักปะ
fake ทุกทุกอันนั้นชอบเลย
บอกไอ้บอกมันดิบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมันเล่นถ้าเกิดมันเล่นเก่งเหมือนกูก็ไม่ไม่ไม่ต้องมานั่งชักปลั๊กแล้วบอกมันเงี้ยอืม
แล้วกูไปก่อน แย่แก
ถ้าเกิดมี
ไอเบนออกมา
เฮ้ยเพิ่งออกนะ
skill ถ้าเกิด
กูส่องตูดมันไว้อยู่
เออนี่ไงกูมาอ๋อ
สองหำ สองหำมันยุสองหำมันยุสองหำมันยุ
อ๋อมีเนทคอ มันมีเนมันมีเนทคอลลิ่งเหรอ
ถ้าผีไม่บีบไม่ออก
เฮ้ยอย่าเพิ่งออกนะ มีคิวบูอยู่อ้าว
เอาไอ้เหี้ยมึงบอกช้ากูก็นึกกู
ไอ้ย่าบนเนินบนเนินตรงกลางแบบมีกล่องพยาบาลเหลือง
มันไม่รู้หรอกมั้งว่ามึงอยู่ตรงนั้นอะ
ถ้าผีไม่บีบยังไงก็ไม่ออกนะไม่อะ
จริง
เฉย
ตายยากคมคม โอ้โห
คิสปี้เคบับอะไรเสียมึงตายเหรอ อ่ะเรียบร้อย <laughs> พับดิเอ้าอะไรอ่ะไอ้เสียทำกลวยอะไรอ่ะฮัลโหล
พับมา
โหโคตรปิงเลยเซีย
เรียบร้อยเสียไปไหนอะไรทำอะไรแล้ววิ่งมาทำไมลายนี้
โอ้
เอาทำอะไรอ่ะอะไรอ่ะฮัลโหล
ไอ้เหี้ยแล้วออกกันทำไมอะฮัลโหล
ฮัลโหลมึงทำอะไรอ่ะ
ไม่พวกมึงอะทำอะไรอะฮัลโหล
สวยงามตามท้องเรื่อง
เออ
จริงข้าวหนาเยี่ยว
กำลังฮิวอยู่
แบนให้มันจบๆไปอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งแบน
เซย่า add-on นั้นเอามาทำไมสีเขียวอ่ะไอที่ยูเร็วอ่ะไม่ต้องใส่
เดี๋ยวเราไม่ได้คลิปให้ ให้มันหัวร้อนไปก่อน
บาเหยียนเทคเวอร์ชันนี้ไม่มันเลยว่ะ
มีเยอะมีเยอะใส่
ใส่เพิ่มชาร์จสีเหลืองสิบสองอ่ะสิบสอง
มีเยอะ
ชาร์จอ่ะ
อันนั้นอันนั้นไม่ค่อยมีใช้ไปหมดแล้วอันนั้นไม่ใช่เข็ม
ผมเปลี่ยนบาเหยียนเทคเป็นเวอร์ชันหมื่นดีกว่าวะเวอร์ชันนี้ไม่มันเลยวะ คนมันร้อนหนา
ประเด็นประเด็นคือเกมนั้นไม่ได้กูไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเกรียนผีนะถ้าเกิดเล่นเกรียนผีคือโดนตันปุ๊บกูแบบว่า เป็นตุ๊กตุ่นเลยนะกูบอกให้
กูยังไม่ได้บาเหยียนเทคใส่มันเลยนะเกมนั้นอ่ะ
แต่ เออ เกมนั้นเกมนั้นไม่ทำอะไรเกมนั้นแค่แค่แค่อะไรอ๋อเอาไฟฉายไปไงแล้วส่องไฟ
กูกูกระโดดไม้ไปให้ตีด้วยนะ
เออ
เกมนั้นอ่ะ